เอาละครับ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 มาเดี๋ยวครับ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 โอ้ย โอ้โอ้เอาละครับเอาละครับสายลอยบ้างครับสายหน้าดิบ้างครับเอาละครับ เสียงนี้ดังเลยครับดังแน่ครับดังแน่ครับอันนี้ครับนี่ครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นก่อนครับ โอเคครับ โอ้มั่งไหวไหวกันมากครับหนุกใหญ่ครับ
เสบียงพร้อมแล้วนะครับ เสบียงพร้อมแล้วนะครับ ปลาไม่รู้ครับแต่ว่าคนเนี่ยห้ามอดครับ ไม่แล้วครับที่เก่าเจ้าเดิม
ไปล่านกครับ
เวลานกอีกแล้วครับ ผลประกอบการจะเป็นแบบวันไหนรอติดตามครับ ก็ไต๋คิงมือโปรคนเดิมครับ สมาชิก4คนครับ4คน โอเคครับ รอติดตามชมครับ
สองคนเลยว่าที่บ้าน แต่ที่บ้านนั่นโควิด ติดอ่ะ กับ ที่หน้าบ้านผมเดี๋ยวตายไป เดี๋ยวไปทางบ้านแค่ สองคน
<laughs>
แล้ว ไม่ มันจะต้องจ่าย เลยเขาตื่นนั่นเว้ย
เริ่มเตรียมอุปกรณ์แล้ว ประกอบการดีไหมครับ ไม่มีใครได้เลยนะครับ ดูกันต่อไป ผลประกอบการดีนะครับ ของเราไม่สนใจเลยครับ ติดเป็นพวงๆครับเป็นพวงๆเลย ไปทางใหม่ครับทางใหม่ ย้ายครับย้ายปลาไม่กินเลยครับปลาไม่ นะครับนี่พี่ศักดิ์นะครับ เริ่มทำงานนะครับ ลงมือของตัวเองถนัดนะครับ ส่งลูกปลาไม่ค่อยจะชอบนะครับ ตัวเล็ก ชอบตัวใหญ่ๆนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้ไปตกปลานะครับ นี่ยังหาเหยื่อกันอยู่นะครับ เหยื่อหายากครับ นี่ก็หวังเผื่อจะมีปลาใหญ่มา คว้าลูกปลานะครับ เราติดตามชมครับ ว่าจะได้เหยื่อเยอะไหมครับวันนี้ ยายครับยาย ลูกเหยื่อไม่มีเลยครับเหยื่อไม่มี
น้ำ
เอาละ วันนี้คิดว่าจะได้เหยื่อกี่ตัวครับ
ตัวครับ
ฮะ
ปลาใหญ่ๆ
ปลาใหญ่ๆ7ตัวนะครับเหยื่อยังไม่มีเลยครับไปเอาปลาใหญ่จากไหน จิกครับจิกใช่ไหมครับใช้ฝีมือนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ นะครับนี่เพื่อนนะครับเพื่อนร่วมทาง นี่ก็เรานะครับเราเพิ่งมานะครับมาแจมด้วยแจมด้วย โอเคนะครับติดตามต่อไป ว่าจะได้ปลาครับ สายลวดลงทำงานอีกแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะ มีผลประกอบการดีๆหรือเปล่าครับลองดูครับลองดูรอชมครับไต๋คิงครับไต๋คิง ปล่อยลากลวดอีกแล้วครับ นี่นะครับคลิปก่อนอย่างที่รู้นะครับ รอชมครับว่าจะมีอะไรมากัดหรือเปล่า ครับ เรา คน ไปนู้นแล้วครับ ทุ่นนะครับ ต้องลงน้ำครับเปียกเลยครับ
มันถูกจบเอง
ต้องลงน้ำนะครับ
เดี๋ยวขาดเลยแล้วเดี๋ยว
กำลังไปที่หมายแรกนะครับหมายแรก โอเคนะครับติดตามชม
อ๋อ น้ำตายด้วยน้ำเดินเที่ยงนู้นอีกเป็นสองนู้น เออ ไม่ต้องรีบออกที่
ถึงแล้วนะครับ หมายแรกหมายที่หนึ่งเพิ่งตื่นนะครับ <laughs> โอเคครับ จะมีอะไรที่หรือเปล่าครับ หมายแรกครับหมายแรก ดูครับ มือแคสนะครับดู มือแคสนะครับได้ปลาอะไรครับ ปลาเก๋านะครับนี่ชมหน้าคนตกนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ
มันก็ไม่ลาเลย
อย่าให้พี่เบิร์ดเห็นนะครับ นี่นะครับ ตกปลาเบ็ดใช้เบ็ดครอบครัวนะครับกินดีนะครับ นู่นครับคนไม่ใช่เบ็ดครอบครัวต้องอยู่แบบนี้ครับ รอดูนะครับ จิกก็ยังไม่กินเลยนะครับพี่ศักดิ์นะครับเปลี่ยนอาชีพ <laughs> แล้วครับนี่ครับ มาอยู่เรือต้องทำหน้าที่ให้ดีนะครับ ว่า ปลาไม่กินนะครับหมายแรกไปหมายต่อไปดูว่าจะมีอะไรให้เราลุ้นหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะไปสนุกกันเราต้องมาเหนื่อยกันก่อน <laughs> ครับดึงมาให้สุดนะครับดึงมาให้สุดนะครับ ดึงมาให้สุดนะครับ ดึงมาให้สุดนะครับ
นายไปไหนแล้ว จริง ไปไหนแล้วนี่
<laughs> ดึงมานะครับดึงมา เดี๋ยวดึงให้ถึงเลยนะครับ เปลี่ยนอาชีพกันหมดแล้วครับ มาเป็นนักตกปลาปลาไม่กินนะครับ มากับเรือก่อน กับเรือนะครับ นะดูเสื้อหน่อยครับเสื้อครับกัปตันเรือครับกัปตันเรือครับ นะครับ กัปตันเรือนะครับ สายบุรีฟิชชิ่งนะครับ เข้าท่าเลยครับ แล้วก็นู้นนะครับ คนเรือนะครับคนเรือ โอเคครับ ย้ายหมายครับย้ายหมาย ย้ายหมายไปไหนครับนี่
ไปหาอินทรีครับ
อินทรีครับ
ได้โชว์มาสองตัวพอแล้วครับ
อ๋อโชว์สองตัว
เดี๋ยวจะเอาอินทรีครับ
ยาวอินทรีนะครับ จิกทำงานไหมครับจิกวันนี้
ไม่ทำงานครับวันนี้หน้าดินครับหน้าดินทำงาน
ไม่ทำงาน หน้าดินทำงานนะครับ โอเคครับโอเค
ไปดูหมายต่อไปครับกิ๊ก
โอเคนะครับ ดูหมายต่อไปนะครับจิกครับ ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วลุงศักดิ์ทำงานแล้วนะครับ ลงแล้วนะครับหมายใหม่ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า ต้องรอดูครับรอดู ครับที่หลบแล้วครับ สายลอยครับสายลอยทำงานครับ สายลอยทำงานนะครับ เมื่อกี้คันนี้กินนะครับไม่อยู่ครับรอดูใหม่มาดูอินทรีก่อนครับ นี่นะครับ หลังจากที่เงียบมานานนะครับ <laughs> หลังจากที่เงียบมานานนะครับ
รู้ไปชักเสียกงัวลักเดียว
ขึ้นมายังครับ ฮะ มันสวน
ไม่ให้ใส่
ขาวๆมาแล้วครับขาวๆมาแล้วครับ
ไปหยิบบ้านใช่ไหม
ใหญ่ใหญ่ได้อยู่นะ ว้าว
อินซีดิ
ว้าว ว้าว
เออ
นี่นะครับ
โอ้ย
นี่นะครับ นี่ครับเปิดแมสหน่อยครับเปิดแมสหน่อยครับ โอเคครับ อินทรีไซส์สวยนะครับ สายลอยครับสายลอย ชัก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 โอเคครับ
ปลานะครับทำอะไรครับ
กินก่อนครับ
กินอะไรครับนี่
ฮัลโหลยุ้ย
ปลาไม่กินกินมะกอกดองครับ
อร่อยไหมครับ
ไอ้ที่มันขาดขาดหายหาย
ได้
อร่อยไหมครับ
กินได้ครับ
แล้วมากี่คนนะ
ได้นะ กินได้นะครับแต่ว่าคนเดียวจะหมดถุงแล้วนะครับ
อยู่ในเลนี่แหละอยู่ตู้สี่นี่ ไปทางไม่ได้ดีไม่กินที่ใต้ตู้ห้า
ปลาไม่กินนะครับ หลังจากอินทรีขึ้นมานอนบนเรือเอาเข้าป่าครับเข้าป่าครับเข้าป่าครับ โอ้โหเอาแล้วครับขากล้อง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 ครับ ขากล้องครับลุงศักดิ์ไปเบรกเลย
โอเคโอเคโอเค
ขากล้องครับขากล้องครับโอ้ย โอ้ย
ใจเกียบสิ
ช็อตสวยว่ะ แก กินลูกกอก คนหนึ่งไหวคันคนหนึ่งกินลูกกอกครับ คนหนึ่งไหวคันคนหนึ่งกินลูกกอกครับ เอาครับจัดการเลย เป็นไงครับจอด
เบรกแข็งจ้ะ
ใครอีกเลยลุงศักดิ์ใคร
อยู่ห่างหิน30เลย
โอ้ออกอยู่นะ ขากล้องเลยเมื่อกี้ คนหนึ่งไหวกันปลากินคนหนึ่งกินลูกกอกปลากินนะครับ อ้าว
จบ
ดูนะครับ
ฮะ
จิกไม่ทำงานครับหน้าดินก่อนครับ พี่ศักดิ์ครับพี่ศักดิ์ ทีมอัยการนราครับ
ไม่ปากกากอง
ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ปลาจอนยา
เอานะครับ เฮ้ยลุงศักดิ์ อย่าหอบอย่าหอบ กล้องได้ยินน่ะ พอลูกกอกใส่ปลาก็ได้
โน นะ ฮะ
ลึกเลย
โนดู
โอ้โอ้โอ้เอาแล้ว เอาแล้วครับสายลอยบ้างครับสายหน้าดินบ้างครับ เอาละครับ เทปนี้ดังแน่ครับดังแน่ครับดังแน่ครับอันนี้ครับนุครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นก่อนครับ โอเคครับ โอ้ฉากสวยครับฉากสวยทั้งนั้นครับ พี่หลุบกับพี่ศักดิ์ทีมอัยการครับอัยการนราครับ สายบุรีครับสายบุรีบ้านเราครับ สายบุรีบ้านเราครับข้างหลังน่าจะเป็นอินทรีครับข้างหน้าน่าจะเป็นโฉมงามครับ นี่นะครับ <laughs> โอเคครับ นู่นครับข้างหลังครับข้างหลัง
นะ พี่เอาเด็กก็
ลุงคิงขอหน่อยครับ จะได้มาถ่ายข้างหลัง
ทำไม่เป็นพี่
ก็
ทำไม่เป็น
ไหนลุงทาง
ได้ก่อนได้ก่อน
ขึ้นแล้วนะครับ โอเคครับ ชมนะครับชมครับ นะครับดูหน้าก่อนครับเอาครับ
ลุกไปเร็ว
พี่หลุมน่าจะเป็นอินทรีนะครับ เอาครับกินลูกกอกมั่งไหว้กันมั่งครับหนุกใหญ่ครับ ว้าบ อินทรีครับอินทรีแล้วครับ ปุ๊บ ว้าบ
เดี๋ยวถึงตอนถ่ายเนี่ย
เอาครับ ดูโฉมหน้าผู้ตกนะครับ
นี่ไม่ได้หรอกเขาเลยว่าไง
เอาเม็ดลงหน่อยเอาเม็ดลงหน่อยครับ โอเคครับ อินทรีนะครับ แต้มที่สองอินทรีแต้มพักเหนื่อยครับ
ร้อนเลยครับ
ร้อนเหลือเหตุครับพักเหนื่อยก่อนครับเมื่อกี้เล่นปลาไปหนึ่งตัวครับ นี่คนนี้ยังสู้ไม่ต่อยครับแคสอยู่เลยครับหนูสายลอยครับอยู่บนหลังคา อันนี้หน้าดินครับไม่รู้จะกินหน้าไหนก่อนครับ ฮะ ไหนครับ ไหนสัก
ว่าไงครับ
ตอนนี้เราจะย้ายไปไหนครับ
ย้ายที่ครับย้ายหมายครับ
ตอนนี้เราเก็บไปกี่แต้มครับตรงนี้
ตอนนี้ เก็บไปได้กี่แต้ม
ไปหมายนะครับ เมาทุกหมายนะครับ ไปหมายเมาทุกหมายนะครับ หมายนี้เก็บไปกี่แต้มนะครับ
3 แต้มครับ
3 แต้มนะครับชิวๆนะครับ ไปลุยกันต่อครับลุยกันต่อครับทริปนี้ยาวๆครับ
ไอ้สังคม
เหลือเวลาอีกเยอะนะครับ
เอาไว้ไหนก่อน
ติดตามกันเรื่อยๆเลยครับผม ระหว่างย้ายหมายครับย้ายหมายครับ ย้ายไป ล่า ปลาโฉมงามนะครับงามกับอินทรีนะครับ ย้ายไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างย้ายก็บรรยากาศนะครับ อ่าวทะเล อ่าวไทยสายบุรีบ้านเรา ปลาเก๋าปลาอะไรตกกันไปก่อนนะครับ
ไม่ใช่หน้าเด็ก หน้าจอ
ลองดูเป็นครอบครัวโศกกัน นี่อยู่ใกล้ฝั่ง ฝั่งนี้ครับ บ้าน แค่ปลาตก
สถานการณ์ไม่ค่อยเต็มใจครับ สถานการณ์ไม่ค่อยเต็มใจครับลมเริ่มมาครับ ไม่น่าอยู่ต่อครับ น่าจะเข้าฝั่งเลยนะครับนี่กี่โมงอะ ประมาณ บ่ายโมง50นะครับ ตอนแรกว่าจะกลับประมาณ 3-4 โมงครับก็ ลมครับก็เลยต้องน่าจะเข้าก่อนครับ คืออยู่ต่อเดี๋ยวเผื่อน่ามันน่าจะแรง ที่เข้าก่อน ครับดูเรือครับดู ไม่น่าอยู่ต่อครับแบบนี้ น่าจะต้องเข้าฝั่งนะครับรอชมผลงานนะครับรอชมผลงานบนฝั่งนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับว่า ผลสรุปทริปนี้เราได้ปลาอะไรกันบ้างครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ เรือเลย กำลังเข้าปากอ่าวครับเข้าปากอ่าว
จอดเรือครับ นี่ครับนี่ครับที่จอดเรือครับตรงนี้ครับ มาได้ครับสะดวกสบาย
ไม่
ทริปนี้ได้ฉลามแพ็คหนึ่งนะครับ ได้ฉลามแพ็คหนึ่ง น้ำทิพย์แพ็คหนึ่งสปอนเซอร์แล้วก็น้ำแดงนะครับ ฉลามหลายตัว ครับฉลามหลายตัว8ตัว ครับนี่ การครับรอขึ้นมาก่อนครับประกอบการ เช้ากลับเที่ยงนะครับ นี่นะครับ เช้ากลับเที่ยงนะครับ กลับเย็นไม่ได้ครับ กลับเย็นไม่ได้ครับ เพราะมันลมแรงมากครับเนี่ยดูป่าจากครับดูป่าจากก่อน ลมครับลม ครับนี่ดูป่าจากก่อน ลมแรงมากครับ กลางทะเลน่าจะไม่ค่อยสบายนะครับ นะครับอินทรี2ตัว เปีย1ตัวนะครับ ฝีมือคนตกครับฝีมือคนตกครับนี่ครับ นี่ครับฝีมือชมหน้าคนตกอินทรีครับ2ตัว โอเคนะครับทริปหน้าว่ากันใหม่ครับ
ยัง
โอเคครับโอเคครับ ไปกุ้งนะครับ
ดูมาดูกุ้งครับ
อ๋อดูกุ้งนะ
เลี้ยงกุ้งครับ
โลเท่าไหร่ครับลิง
โล300ครับกุ้งใหญ่ว่าไปตกปลาครับกุ้งเป็นครับ
300 กูเป็นนะครับติดต่อได้ครับ
ครับ กุ้งเป็นโล300ครับ
โอเคครับ
เก็บปลาไว้หนึ่งโลมันช่วย อยาก ลูกไป
แบ่งปลากันไปกินนะครับคนละตัว2ตัวนะครับตามที่ได้ เราอยู่ใกล้กันไม่เป็นไรครับ
ลูก
คนอยู่
มึกเน็ตรอบมันอย่างเลย
ห่างกันหน่อยก็แบ่งกันไปกินนะครับ
เน็ตรอบมันอย่างเลยมึกเก็บแล้วเหรอ
แบ่งหมึกแบ่งปลาแบ่งอะไรไปกินนะครับ
ไม่ใช่อยู่ในทุ่งนะเน็ตรอบ
ปลาอินทรีตัวหนึ่งนะ
ยัง3-4 ตัวเลย
ครับผม แบ่งเหลือๆก็แบ่งกันนะครับ
ลงไป
นี่ปลา1ตัวไรเปีย1ตัวอุปกรณ์ก็บ้านใครบ้านมันนะครับ
ยัง
คลิปนี้ผลประกอบการ ปลาใหญ่ประมาณ 3-4 ตัวนะครับ คลิปหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ทีมอัยการนรา ขอบคุณครับ